ลูกค้าบอกว่าเราเป็นคุกกี้ที่อร่อยที่สุดในเชียงใหม่ค่ะ Late Night Cookie นะคะ อยู่ในโครงการลานเสี่ยวค่ะ
ใครยังไม่เคยกินซอฟต์คุกกี้ร้านนี้ถือว่าตกเทรนด์ครับ เพราะซอฟต์คุกกี้ของที่นี่ชิ้นใหญ่ไส้ทะลักหวานกำลังดี ทานตัดกับดอกเกลือที่มาจากจังหวัดน่าน และถ้าได้ดื่มคู่กับนมสดนี่คือลงตัวเข้ากันมากๆเลย เขาขายเป็นแบบชิ้นกับแบบแพ็คตั้งแต่กล่องเล็กไปจนถึงใหญ่ ไม่ให้อร่อยที่สุดในเชียงใหม่ได้ไงคุกกี้มีให้เลือกมากกว่า สิบ หน้า และขายตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืน ตกดึกหลังปาร์ตี้น้ำตาลตกให้มาจบที่ร้าน LATENITECOOKIES จะไปซื้อที่หน้าร้านหรือว่าส่งเดลิเวอรี่ที่ LATENITECOOKIES เขามีบริการ จะบอกว่านักศึกษากับวัยทำงานมาซื้อกันเพียบเลย ไม่ต้องกลัวว่าคุกกี้ของเขาจะหมดไวนะ เพราะว่าเขาทำเผื่อไว้ให้ทุกคนอยู่แล้ว แต่ถ้าวันไหนมันหมดจริงๆแสดงว่าวันนั้นขายดีก็เสียใจด้วยนะจ้าวันอื่นมาใหม่เด้ออีแก๊ง IntrendChiangmai มากินกันครั้งแรกไหนดูซิจะอร่อยที่สุดในเชียงใหม่จริงเปล่า
โอ้ย
คิดว่าถ้าเกิดแช่ตู้เย็นอะหนึบอะโคตรอร่อย
โอ้โหพี่วิวกี้สะใจมาก แบบนี้ยังรีวิวไม่หนำใจเอาให้พี่ที่ออฟฟิศไปกินกันบ้างพอรู้ว่าเป็น LATENITECOOKIES ปุ๊บมาไทยมุงกันเลย
คุกกี้ของเราจะไม่หวานมากค่ะ ไส้ทะลัก ไส้แน่น ๆ แล้วก็จะมีทานตัดกับดอกเกลือค่ะ ซึ่งเป็นเหมือน signature ของเราเลยดอกเกลือจากน่าน มีหลายรสชาติ ตอนนี้มี สิบสาม รสชาติเลยค่ะของเดือนนี้ แล้วก็ทานคู่กับนมของทางร้านก็คือเข้ากันมากๆ ฝากร้าน Late Night Cookie คุกกี้ที่อร่อยที่สุดในเชียงใหม่ด้วยนะคะ